สวัสดีครับผมนายพิชากรเวชกรครับ
สวัสดีครับ ผมนายปฏิภาณคุณตาครับ
สวัสดีครับผมนายสิริพงศ์ศิวไลครับ
สวัสดีครับ ผมนายทักในภูมาอยู่ช่างไฟฟ้ากำลังครับ
อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์แรกก็คือคอน sumer เอ้ยพัดลมแอร์นะครับขั้นที่สองก็สาย แล้วก็ที่รัดสายนะครับ แล้วก็มีที่ขันสายนะครับซึ่งเป็นมีดเอามาทำไมไม่รู้ <laughs> แล้วก็มีตัวหูหิ้ว มีล้อ มีน็อตนะครับ แล้วก็มีแหวน แหวนกับน็อตตัวเมียนะครับ แล้วก็มีตัวสเกลวัดลมนะครับ ต่อมาก็จะมีตัวของสว่าน แล้วก็หัวสว่านนะครับ สว่านเบอร์ห้านะครับ แล้วก็มีตัวขันสายนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวขันน็อตนะครับ หัวขันน็อต แล้วก็มีน็อตนะครับ มีล้อกับน็อตคู่กัน แล้วก็มีตัวของปากกาเมจิกเอาไว้ mark นะครับ เอ้ยไอ้เคียหนึ่งนาที มาทำกันเลยมาพวกมึงอะ
ไปเลยกูขั้นตอนสุดท้าย
ขั้นตอนแรกนะครับทำการติด ติดล้อนะครับ กับตัวไม้ครับทำเป็นฐานนะครับ ก็หยิบดอกนะครับ ใส่สว่านไปเลยครับคุณทีครับ ถึงวันนี้นะครับใส่เข้าแล้วครับ
นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็นำน็อตนะครับ ขันเข้าไปครับอีกทีนะครับ เป็นน็อตตัวขาวนะครับ ขันเข้าไปครับ อันนี้เราเจาะรูแล้วครับ เพื่อความรวดเร็วในการทำนะครับ
โคตรเร็ว
จะว่าไงไอ้ที่
แน่นแล้วพอแล้วใส่ดิ จะมีน็อตขาหนึ่งขาก็น็อตสี่ตัวนะครับ
ไม่ต้องช่วยมาเยอะไหวคนเดียวไหวเปล่าคนเดียวไหวเปล่าตัดกูที่กูเข้าไปช่วยมันด้วย
ไหนอ่ะ
โอ้แต่เขาจะดูอะไรเขาไม่ฟังเสียงหรอกเนาะ
ไม่รู้ว่า
พูดอะไรก็ได้อะ
กูจะรู้หรือเขาจะลง YouTube บ้าง
เออว่ะ
ติดลิขสิทธิ์นะเนี่ยเอาลงอ่ะบอกเลย
เออเขาเอาลง YouTube แน่เลย
ก้ามันใส่ไม่ได้
กูอยากใส่ตัวนี้ว่ะตั้งกล้องตั้งกูตั้งทำ
กูทำ
วันนี้อัดคลิปทำคลิปเดียว
กูไม่
อาจารย์ไม่มาให้กูผ่าน คลิปมึงฟัง
ก็ต้องทำว่าเยี่ยมมาทั้งวันแล้วเดี๋ยวบอก
โอ้ย
ไม่ใส่ไม่
อาจารย์คลิปไหนกูไม่ได้ทำเลย
บอกบางหน่อยบอกบาง
เอาละครับขั้นตอนแรกก็เสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการเอาคอมแอร์นะครับ มาวางไว้บนแผ่นนะครับ แล้วทำการ mark รูนะครับ เพื่อเจาะให้ยึดติดกับฐานนะครับ รู นะครับกำลังวางคอมแอร์ให้ติดกับฐานครับ เพื่อ mark จุดนะครับ ตอนนี้ จังหวะนี้นะครับ นกอีการ้องนะครับ
เดี๋ยวคลิปเลยลงเลย กลางๆ
นะครับหน้าคนทำนะเขาเคร่งเครียดนะครับ
ใช่ก็มาใช่ไหม
เอาเอา mark จุดก่อน mark จุดก่อนนะครับ เราจะทำการ mark จุดนะครับ ด้วยปากกางูๆ
การมีสิ
อันนี้ของใครเนี่ย
ใช่ใช่
นี่ sound effect สุดยอดมากครับจังหวะนี้ ยกคอมแอร์ออก แล้วก็ทำการเจาะรูนะครับ ตาม mark ที่ mark ไว้นะครับ
หาเจาะหาเจาะ
ครับเพื่อนนายครับ จะเจาะไหมครับ
จริงดิ
เจาะตรงนะ เจาะตรงนะครับ อย่าให้รูเบี้ยวนะครับ นะครับได้หนึ่งรูครับ เจาะต่อครับเหลืออีกสามรูนะครับ จังหวะนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำตัวเจาะนำนิดนึงนะครับ เพื่อให้ตัวของน็อตใส่ได้ง่ายนะครับ
ผีใส่ไม่แน่นบอก ผีใส่ไม่แน่นบอก
นิดเดียวนิดเดียว
นี่เบอร์
นะครับเราก็จะทำเกลียวนำไปก่อนนะครับ
นี่เบอร์เก้า
ทั้งหมดสี่รูนะครับ เพื่อให้ตอนใส่ประกอบจะได้ง่ายๆ นะครับ ก็หลังจากเราเจาะนะครับ แล้วก็เอาน็อตตัวนี้นะครับนำไปก่อน แล้วก็นำ พัดพัดลมพัดลมตู้เย็นนะครับ คอมเพรสเซอร์ตู้เย็นนะครับ มาใส่น็อตอย่างนี้นะครับ แล้วก็ค่อยขันเข้าอย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้เราก็รอผู้เชี่ยวชาญของเราขันนะฮะ นะครับ
ช่วยด้วย ผู้เชี่ยวชาญเรื่องยานยนต์
เนี่ยสองฝั่งครับ จะได้เร็วๆนะครับ ถ้ามีคนเดียวก็คนเดียวครับ เป็นชั่วโมงก็ไม่เสร็จอะ
แต่ยังไม่ได้เข้าไปทักเลยมันจำกูไม่ได้กูจักทรงแล้วอะ
นะครับตอนนี้เพื่อนเรากำลังขันอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนถ่ายเสร็จนะครับทีหลังนะครับ
ดูทรงแล้วมันกำลังติดอาวีพอๆกับไอ้ก้าเลย
มันติดเกมไม่ใช่เหรอ
ติดเกมติดเกม
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยอะ
เออดูไม่รู้เรื่องเลยกูจำได้เลย
ไอ้นายก็นำนำเสร็จแล้วก็มาอันนี้ต่อแล้วก็ให้ฟุกตามทีหลังก็ได้
อืมเดี๋ยวดูดูของนี่อ๋อเสร็จแล้วไม่เปิด
ใกล้เสร็จแล้ว
แล้วพอเสร็จแล้วมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนนี้เสร็จนะครับบาย
เขาอคติกับอาชีพตำรวจไอ้เหี้ย
แล้ว อ๋อ
เหมือนกูเลยไอ้เหี้ย
กูว่าเขาเขาเมื่อก่อนเขาน่าจะโดนพวกตำรวจกวนตีนก็ได้เชื่อกูดิ
ไม่แล้วเขาเขาเป็นลูกตำรวจไอ้เหี้ย พ่อเขาเป็นตำรวจเนี่ย
อ๋อเพราะ
กูจำได้กูเห็นในรูปมีรูปติดอยู่บนว่า กูเคยเห็นหน้าพ่อเขาหรือปู่ของพ่อเขาไม่รู้ว่ะ
ตอน
หน้าเหมือนคนญี่ปุ่นเลยอ่ะ
เป็นคนไทยนะเจอ
หน้าเหมือนคนญี่ปุ่นอ่ะเหมือนทหารญี่ปุ่นอ่ะ
เลยทีมโง่ยุ
ปกติมึงฟังเพลงอะไร
ไม่ลาวครับมันคือเวียดนาม
ปกติมึงฟังเพลงอะไรกันนะ
ก็แนวพวกนี้แหละ
เฮ้ยเพลงนี้เพลงอะไรไม่รู้
โอ้เพลงนี้กูฟัง อะไรเดนซีอะไรไม่รู้แดนอะไรไม่รู้ แล้วก็แล้วก็แรมแปด
อ่ะครับทีนี้เราก็ขันน็อตเสร็จแล้วนะครับ สี่มุมนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะทำการใส่สายนะครับสายสีเหลืองนะครับแล้วก็ตัวของวัดลมนะครับ เอาละเพื่อนๆเรามาทำขั้นตอนสุดท้ายกันเถอะ
โอ้ fuck
Oh fuck
มันก็ได้เออเดี๋ยวค่อยใส่
ก็เดี๋ยวเราจะใส่ตัวที่รัดสายเข้าไปในสายก่อนนะครับเพื่อเวลาประกอบจะได้ง่ายๆนะครับ
ใช่ยัง
ไปแล้ว
ดันเข้าไปแน่นๆ
ดันเข้าไปครับค่อยๆดันนะครับ
โอ้ my god เย็ด
ครับเราจะมีวิธีการดูความลึกนะครับเอาเนี่ย
ฟิต
เอาเข้าอีก พอแล้วพอแล้ว นะครับแล้วขั้นตอนที่สองครับเราก็จะทำการขันตรงนี้ให้แน่นนะครับ ด้วยอุปกรณ์พิเศษของเรานะครับที่ไม่ใช่ทางไขควงนะฮะแต่เป็นมีดนะฮะ มีด มีด
เราคงต้องใส่ อันนี้คงจะใส่เองเดี๋ยวลองมือกูนะมีด
ในระหว่างที่รอเพื่อนไขนะครับเราก็จะมาใส่ที่วัดลมกันเลยนะครับ ล้างเข้าไปในสายนะครับ พอแล้วพอแล้ว แล้วก็นำตัวนี้นะครับตัวที่รัดสายครับรัดนะครับ
ไม่ยังเปิดได้
แล้วก็รัดนะครับ ตรงฝั่งนี้นะครับเขาก็รัดอยู่เหมือนกันนะครับ
อันนี้ลมยาวตัวเมียว
พอแล้ว นะครับตอนนี้เพื่อนเราก็ทำการขันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่น็อตยึดข้างล่างนะครับใส่แหวนแล้วก็น็อตตัวเมียนะครับ
อ๋อเอา ตัวเมีย
ไหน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  ไหนวะ
ยิง
อ๋อ
ก็ไอ้ใส่แหวนก่อนนะครับแล้วก็จึงใส่น็อตตัวเมียนะครับเมียนะครับใส่เมียก็ได้นะครับแต่ระวังโดนไล่ออกจากบ้านนะครับ
ไม่ บอกเลยถ้ากูมีเมียกูก็คงกลัวเมีย
ก็ไม่ต้องมีดี
กูก็ดีนะ
นะครับเรามาขันเพื่อความแน่นอีกทีนะครับ
ถ้า ถ้าเรากลัวแต่เธอทำ เนี่ยเลย
ถ่ายฟุกเด้ถ่ายกูทำไม
เปิดแล้ว
เนี่ยแล้วมั้งนั่น เนี่ย
นะครับขั้นตอนต่อไปครับเราจะมาเทสสายลมกันนะครับที่เราใส่ไว้จนแน่นนะครับ เอาครับเราจะมาลองทดสอบใช้นะครับว่าเราขันสายแน่นหรือเปล่าครับเราต้องดูก่อนทุกครั้งนะครับ ก็เวลาใช้ทุกครั้งครับเสียบสายครับเอานี้ครับไปใส่จุกลมนะครับแล้วจึงดูนะครับ ก็ ก็ตัวของอันนี้ไม่มีรอยรั่วนะครับใช้ได้ปกตินะครับเราจะมาลอง เราจะมาลอง เติมลมกันเลยนะครับเติมลมนะครับ มันไปถ่ายฟุกเอาไม่เห็นดีนะกูกูว่าไม่
ดู
ฟุกฟุกเป็นคนเติมนะ
ดูดูยางนะ เนี่ยยางอ่อนแปร่แปร่ ถอด ไปซะ
แล้วเราก็เสียบมันเข้าไปในรูนะครับ เดี๋ยวได้ไหม โอเคฟุกเอาเลย
โอน
แล้วขั้นตอนการจะเติมครับเราก็ทำการเปิดสวิตช์นะครับแล้วรอสักแป๊บนะครับแล้วก็เติมเลยครับ
เฮ้ยแสงไอ้เหี้ย
ไป เห็นปะ
ต่อไป
เฮ้ยมันหันเกียร์ได้นี่เอาเห็นปะเออ อ่ะ ไปฟุกแข็งแล้วหรอ
อีกหน่อยอีกหน่อย
เรียกแน่ระเบิดนะ
ครับครับ
พอพอพอ
พอนี่เสร็จ นี่
แล้วก็
เรียบร้อยครับ
พอชาร์จเสร็จก็ปล่อยลมออกหน่อยนะครับ
ครับ
ทีนี้ครับก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ อธิบายด้วย
เอาไอ้นายพูด
ก็เดี๋ยวเราจะทำการใส่หูหูไว้หิ้วนะครับ ก็ทำการเทียบรูแล้วก็มานะครับ แล้วก็จะทำการสว่านเจาะนะครับ
อ่ะ
เบอร์เก้า นี่เบอร์เก้า
เบอร์อะไร
เบอร์เก้า
ใช่ไหม
อยู่เลยครับเราก็มาร์กรูไว้ข้างในครับ เมื่อกี้ว่าไว้ข้างบนมันเจาะไม่ได้นะครับ
ดีนะพวกทะลุนะ
มันเหมือนไม่เข้าเลยวะ
เสียงมาเป็นหัวเสียงแหลม
โอเคมาเลย เข้าได้ไหม
สายสาย
โอเคได้ละ
สวย
เข้าไหม
ตรงรูป่าวะ
ตรง
ตรงตรง เป็นแนว
เอ้าทำไมตัวเมียเหลือตัวเดียววะ ใส่ใส่ลงไปดู
ใส่แล้วใส่แล้ว
เอ้าไอ้เหี้ย
โอเคเรียบร้อย
อ๋อ
มองมอง
อืมไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ย
อะไรมึงอะ
เฮ้ย เสร็จยังมึง
ยัง
The Bluetooth device is ready to pair.
มันทำเหี้ยอะไร
ดีทำดี
The Bluetooth device is
แบตมันไม่มี มันไม่ได้ชาร์จ
ๆไม่ชาร์จอ่ะ
เห็นทำอะไรอยู่
โอเค
แล้วก็
ก็หยุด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  แล้วก็ต้องขันให้แน่น
โอ้ยสวย
แน่นแล้วครับก็เป็นเสร็จนะครับ ตอนนี้เราได้ที่หิ้วนะครับ เรามาลองหิ้วดูนะครับ
หนักชิบ
เอ้ย หนักยิ่ง ขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมครับ